อุ่นใจเด้ มาเห็นรูปรูปรูปคล้ายคำแบบนี้ได้
ย่านใจอยู่หั่นสิย่านคนผิดหวังอยู่
เอ้าคือว่าแล้วนั่นเนาะ
เยอะ มันบ่แม่นของคนจับต้องเด้อ
โอ้ยเบิดแล้วสะเนาะตัดซีเบิดแล้วสะเบิดซิดแล้วสะเบิดรุ่นแล้วสะแม่นเนาะมีแต่ตัวงาม
ไปได้ซะนี่นะ ตัวนี้สามล้านสุด
ๆอ๋อชุดหนึ่งบ่
เบิดเบิดชุดยาวเลยหรือบ่
ร้อนสุดนี่
โอ้สี่
อ๋อมี
สี่ที่นั่งเนาะ
เออมีสี่ที่นั่งนี่ว่าอืมคักไดบ่เซน
โตสี่ล้านเลยเนาะ
สามล้าน
เออสามล้าน
ไปเพิ่มราคาเนาะ
บ่ได้นั่น
โอ้อยากได้มาใส่เสื้อผ้านนได้เนาะ
ตู้เซฟบ่
คักแท้นี่อืม อ่าเสื้อผ้าลูกเต้าถิ่มเช่นนี้เนาะตุบติบตุบติบเลย สบาย อ่าติดตามเบิ่ง บาสิเป็นของไผ
รอลุ้นรอชมเบิ่ง
อ่าตู้กับข้าวหน่วยหนึงแล้วก็เตียงหน่วยหนึงพี่น้องเอ้ยเตียงนั่ง
แล้วก็ยังสิมีเครื่องไฟฟ้า
มีเครื่องมีเครื่องไฟฟ้าอีกเครื่องใช้ไฟฟ้าอีก โอ้ยเนาะไปเด้สิได้รับส่งใหญ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่พี่เด้อพี่น้องเอ้ยห้านตู้กับข้าวเนาะ โดยสบายดีได้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะเบิดสุขุสุขคน พบพ้อกันกับช่องแม่น้องอนนท์เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโดย มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสออกมาข้างนอกนำเบาเซนมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย อ่าเด้ออุ่นใจเด้
ใหญ่บ่
อุ่นใจเด้ มาเห็นรูปรูปรูปคล้ายคำแบบนี้ได้
ย่านใจอยู่หั่นสิย่านคนผิดหวังอยู่
เอ้าคือว่าแล้วนั่นเนาะ
เยอะ มันบ่แม่นของคนจับต้องเด้อ
โอ้ยเบิดแล้วสะเนาะตัดซีเบิดแล้วสะเบิดซิดแล้วสะเบิดรุ่นแล้ว
เบิดรุ่นเลยนะ เอาพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีเนาะ
สบายเลยสบายดี
ได้งามอยู่บ่
โดยโอ้ยมันก็เบิดเท่านั้นแล้วเนาะ
ดี
ฮะคักดีๆอันนี้
เด็กต้องเนาะ
แดงต้องนี่เนาะนี่
เด็ก
อืมไผเด้ถ้าสิเป็นผู้โชคดีนี่เนาะ
หาตัวมีสีเขียว นี่บ่ ต้องถามถามบ่แซนเพิ่นก่อนเพิ่นสิเสนอได้บ่
ถามมาเซนว่า เออมาเซนว่าเป็นรับงาน
แม่นแม่นบ่แซนทำงานเลยเอ่อ
อืม มาเซนไผสิเป็นผู้โชคดีนี่โดยข่อยอยากจักเลยได้ข่อยข่อยข่อยอุ่นใจหุ้มอยู่มาจอดไว้ดิ
เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> จอดไว้ตอนหน้าตู้ดิ
เนาะ
<laughs> ตอนหน้าห้านขายตู้นี่ห่วย อุ่นใจได้แล้ว
หลายอย่างอยู่เนาะมีแต่ตู้งาม
อืมทางนี้บ่เห็นบ่เห็นทางนี้เนาะ
ราคาคือเก่าบ่นี่ มาสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม เท่าไรก็
ปัญหาล้านเก้า
ได้เจ้า
เก้า
ล้านเก้า
เราอยู่ทาง
ตู้กับข้าวเนาะพี่น้องเอ้ย
ก็งามขึ้นไปอีกเนาะ
เอาเอาหน่วยนี้แล้วเด้
ไม่นี่บ่
เรื่องมันจะเรียกว่าหนาเนาะรุ่นนี้ก็เปิดได้บ่ เปิดได้เปิดได้แต่ทางเดียวไม่ได้แบบของไม่ได้สาบนี่มั้ง
อืม
นะ เปิดได้
ล้านเจ็ดได้อยู่ ล้านเจ็ดได้ อันนี้ร้านเจ็ดบ่
แบบใดก็ดีไปคนละแบบแบบนี้ก็มีตะนางเนาะ
นี่ก็มี
แบบระบายอากาศ
โอ้นี่ไงเนาะ
ตัวนั้นมี ตัวนี้มันใหญ่กว่าบ่
เออเนี่ยเนี่ย
โอ้ตัวนี้เป็นตะนางใหญ่กว่าเนาะ
ใหญ่กว่านั้น
เออ
บ่แต่ว่าตัวนี้มันมันอันเดียวนี่
โอ้บองเปิดบองเดียว
แม่นแม่น ตัวนี้แหละเนาะ
แตกต่างกันอยู่เนาะ
ตัวนี้ก็ งามไปคนละแบบเนาะเอองามคนละแบบ
ตัวเดียว
อืมบัดตัวนี้มีประตูเดียว ตัวนั้นมีสองประตู
นี่แหละ
อิงตามงบเฮาแหละ <laughs> เอาอิงตามงบเฮาแหละเฮ้ยเนาะเออ งบเฮาจุบก็เอาเอ่อเอาตัวมันจุบเออ
ก็คือเก่าแน่เนาะ
เออ <laughs> อ่ามีแต่ตัวงามๆพี่น้องเอ้ยเนาะเดือมมาบสมมาของใหม่ดีดอก ตัวนี้เป็นตู้ โอ้ยพี่น้องเห็นตัวเอง <laughs> สวัสดีเด้อป้าดุงเลยเนาะ อ่าตู้เสื้อผ้าตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตู้ก็งามเนาะ
อืมคักคักคัก
เนาะ เออเนาะแล้วมันก็ลดกันอยู่นะมันตั้งกัน อะไรกัน
โอ้อยากได้เด้เนาะ
นะตัวนี้ก็ได้
ตั้งไว้หน้าบ้านเนาะ
จะได้ก็ได้นี่ ร้านแจก
อ่าร้านแปด
นี่นางเสีย
อ่า
อื ม
บ่ได้ก็ลูกค้าประจำ
โอ้ลูกค้าประจำบ่มาเอาจักหน่วยได้อยู่นี่
บ่ได้ก็ เออ
หลายหน่วยแล้วบ่
สุกร บ่จิตเองซื้อ ซื้อตู้มาแต่งเนาะสุกรนี่ก็
อืม
ก็สิรูปไล่รูปไล่รูปไล่ให้ทั้งเจ้าของร้านเพิ่นรูปให้เลยพี่
โอ้ยรูปแล้วรูปอีกอยู่ติ
ไอ้ก็ลุกอย่างนี้
ย่างไปย่างมาอยู่ติโอ้ยชาติเนาะ
เนาะ ถามว่าเห็นกับอะไรกันง่ายหมดไป
ใช่แม่นเนาะมีแต่ตัวงามๆ
เออจะได้สานี่นะ ตัวนี้สามล้านสุด
อ๋อชุดหนึ่งบ่
ชุดยาวเลยหรือเปล่า
บอลสุดนี่
โอ้สี
อ๋อมีเครื่องเงิน
สี่ที่นั่งเนาะ
เออมีสีที่นั่งนี่บ่อืมคักไดบ่เซน
ตัวสี่ล้านเลยเนาะ
สามล้าน
เออสามล้าน
ไปเพิ่มราคาเนาะ <laughs> เออคักเนาะพี่น้องเอ้ยนั่งกินข้าวเนาะ
นั่งยังก็ได้
นี่เด้นี่เนี่ยมัน
ดีครับ
มันเป็นเด็กเด้ มันเป็นเด็กนะมันนั่นน่ะเด้มันแข็งแรง
คักรีเนาะ
แม่มึงรู้ทางนั้นนะ
ไผ
นั่นดิฮะ
โอ้เป็น
อันน่ะ
งาม
เจ้ามีแล้วบ่ตู้อันน่ะแต่งหน้านะ
โอ้ยังแล้วข่อยบ่ได้มีได้ฉันบ่จักข่อยจังว่าบ่บ่งามจักเทื่อเนาะบ่ได้มีตู้แต่งหน้าได้ดู
มีแต่วางไว้พื้นรถไฟ มีแต่วางไว้พื้นรถมัน
ข่อยมีได้ได้ข่อยน่ะมีแล้ว
โอ
อ๋อราคาเท่าไหร่ไอ้ตึกได้
้
ตัวนี้เป็นแผ่นไม่ตัด ประมาณนั้นพันเจ็ดไปสองพันเจ็ด สองพันเจ็ด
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 โอ
เป็นเงินบาทเนาะ
้
ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ที่เจ้ามาตัวไหน
ฮะ
สีขาวกับตัวนี้
จะมักตัวนี้ก่อน
แต่ว่ามันมีไฟเลย
โอ
ผม้มักตัวนี้
ตัวตัวขาวมันบ่
แม่นมันมีไฟเวลาเขาเปิดไฟมันก็หุ่งได้มาเจ็บ
อืม อันนี้ก็คักอยู่
อ๋อผู้ใดนั่น
โอ้อยากได้มาใส่เสื้อผ้านนได้เนาะ
ตู้เซฟบ่
คักแท้นี่อือ อ่าเสื้อผ้าลูกเต้าถิ่มเส้นนี้เนาะตุบติบตุบติบเลยสบาย
ได้
อืม
จะได้ตัวนี้บ่
ที่นอน
ระวังหันวางอยู่นะ
สองพันเนาะ
มันใส่
สองวันปลายเนาะ
ลาดไปเนาะ
ไปแต่เนาะสรุปแล้วก็
ลาดปลาย
ไปแล้วเนาะไปไปเบิ่งตัวเขาจะเอาไปแล้ว
<laughs> รอบใบแห่งเห็นงามเลยเนี่ย
เห็นมันงามเลยแง่อย่างแง่พี่น้องไอ้เนาะ
ผู้ทางในพุ่งกับที่นอนเนาะทางในพุ่งกับพี่น้องเอ้ย
ตู้ใส่เสื้อผ้านี่ นี่คือขนาดงาม
ค
เตียงนอันก็มีเนาะ
กๆ ก่อนสิเอาเขาก็ได้เคลียร์รถเขาก่อนแน่เนาะ มองรถเขาก็ซื้อเตียงไว้เลย
แต่ว่าเตียงมันนี่ให้บ่ได้เอามาขายใช่เตียงเป็นเตียงเป็นเตียง มีบอกมีแบบมีเนาะแบบนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะ
อืมของร้าน
เพราะว่าเตียงนี่ส่วนใหญ่มันจะไปซื้ออยู่ทางสวรรค์
ของน้ำห้านอ้ายเพิ่นมีแต่แบบ คักๆโลดเนาะ
เป็นอะไรสี่
มองมองไฟแดงนะนี่แหละเตียงนี่ซื้ออยู่หั่นแหละ ไปเอาเลยนึงเนาะ ไป
มาเคลียร์รถเฮาก่อนเอาเอาลงก่อน
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ออกไปเอาเอานั่น
เออเอาอันนี้ออกก่อน
โอ้ย
<laughs> เพราะว่าเตียงอันนี้ซื้อมาแต่สวรรค์บุเนาะ วันนี้ต้องได้โจมลงก่อนพี่น้องเอ้ย
อ๋อช่วยให้ออกก่อนด้วย
ได้เอาออกก่อน
ออกก็จะออกได้นะมาเนาะ
ไปเอา
ฮะ
นอนเนาะ ปิดบ่
เป็นบวิดมันเป็นบวิดต้องออกก่อนเนาะนั่นแหละ ถ้าถ้าได้ก็ได้บ่
ถ้าบ่เอาออกเขาสิเอาไปไว้แนวไหน
ให้เปลี่ยนก็เนาะ เปลี่ยน นะวางที่นี่ออก ออกไปแล้ว
อืม
เอาที่เพื่อน เต็มรถอยู่ดอก
ใช้แก้แบบใด
ได้บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปให้เจ้าเดียวเบิดเลยบ่ทั้งเตียงทั้งตู้กับข้าวนี่
เจ้าเดียวไปเลย
เจ้าเดียวเลย
โอ้ยเนาะไผเด้สิเป็นผู้โชคดีเนาะพี่น้องเอ้ย ไปติดตามน้ำซ่องผู้ใดเนาะ
ต้องบ่คิดบ่แทนบ่ครับเลยพี่น้องเนาะ
ไปเสลยน้ำซ่องบ่จิตบ่แสนบ่คำเนาะพี่น้องเอ้ย่
ไปเลย แม
อ่าติดตามเบิ่ง บาสิเป็นของไผ
รอลุ้นรอชมเบิ่ง
อ่าตู้กับข้าวหน่วยหนึงแล้วก็เตียงหน่วยหนึงพี่น้องเอ้ยเตียงนั่ง
แล้วก็ยังสิมีเครื่องไฟฟ้า
มีเครื่องมีเครื่องไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกโอ้ยเนาะไปเด้สิได้รับโชคใหญ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวพี่เราไป
เครื่องใช้เครื่องซอยเนาะราคาก็บ่ได้ถูกๆเด้พี่น้องเอ้ย
เนาะ ล้านแปดพี่เราเลย
อืมตั้งโชคดีดีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ อันนี้ก็เสร็จจะ ไปส่งกับเจ้าตลอดอันนี้ก็เนาะว่าเสร็จเนาะเตียงนี่เนาะ
แม่นเตียงเนี่ยมันแบบว่าราคาพอพังเนี่ยเนาะ ผู้หนึ่งขึ้นเทิงบ่ได้อยู่บ่ อ่า
มาเด้อ
ฮึบเอาลงแบบนี้เลย <laughs> เอาลงแบบนี้เลยเนาะ <laughs> เออบัดเอาขึ้นอะจะเอาขึ้นง่ายดิ
นี่มียัง
กล้องนี่ก็แม่นบ่นี่
มึงนี่มึงนี่
ปู คักแน่อีหลีนี่
กาแฟเหรอ
เออเบิ่งหา มันยังอ่านว่าในอินคำบ่อืม
อินครับ ตั้งชื่อเลย
เนาะตั้งดีดอบ่ส่งมาโดยตรงเลยเนาะ
ไปไปหา
ถ้าเอาขึ้นน้ำลังบ่
ที่ว่าเขาไว้ใน
อืมไปหามตัวนั้นก่อนก็ได้ เออนี่เพิ่นก็มีพนักงานเพิ่นอยู่ มามาเจ้าขึ้นไปถ่าจับบ่อ่าถ่าจับ ขึ้น อ๋อจิตบ่ขึ้นเทิงบ่ ไล่อยู่บ่ฮับผู้เดียวได้บ่
ก่อนก่อนเดี๋ยว
เออพี่น้องเอ้ยฝ่ายเด้สิเป็นผู้โชคดีเนาะพี่น้องเอ้ย รอติดตามรุ่นเบิ่งทั้งช่องเบาแสนกับเบาจิตเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
นอนบ่นอนเอาบ่เดินยังไง
เตียงมาบ่ เรื่องนอน
แม่นบ่
อืม
ใหญ่กว่า
คักคักพี่น้องเอ้ยล้านล้านเป็ด ตอนแรกเพิ่นว่าล้านเก้าทางพ่อค้าเพิ่นว่าอ้าวมาซื้อประจำรุ่นให้ล้านเป็ดว่ารุ่นให้
วาง
แสนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีบางเนาะ
เออไล่บ่ บัดเตียงเฮาก็สิได้ตะแคงเอาได้บ่ สิได้บ่ตะแคงเอา
เบิ่งก่อนหาวิธีเอา
หาวิธีเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
อันนี้เครื่องเฮาเนี่ยเอาเข้าในก็ได้
เราก็สิตั้งไว้ที่บ่
อืม เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี เพิ่น ซื้อซื้อนี่คุ้นๆว่าซื้อนี่ คุ้นๆเลยเนาะมาจากมุกดาหารจักนี่ว่ะ
แม่น
โอ้ คุ้นๆแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าทางแม่เพิ่นบ่ได้ฝากมา
แล้ว
อืม เพิ่นฝากมาให้เบาคำพี่น้องเอ้ยเนาะกับสาวอิน
แล้วก็ แม่นให้ทางบ่คำเพิ่นไปมอบให้ครอบครัวอีก
โอ
ครอบครัวหนึง้อีก
โดยโดย รอไปรุ่นเบิ่งทั้งช่องเบาคำเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ กล่องวัสดุมีหยังแน่พี่น้องเอ้ย
อ๋อ มาตั้งเตียงไว้เลยบ่ อ๋อ
ตั้งแล้วก็เอาเชือกมัด
อ๋อเอานอนมันก็บ่มีคือเก่าเนาะ
อืม
แต่เฮาก็ตัวนี้แข้งเฮาได้
กำลังเคลียร์ ว่าสิไว้แนวใด น้องเอ้ย
ได้
เอาก็ได้
ได้เงียข้างอะเนาะได้
เงี้ยบ่เออ
เอาเอาเอาอันนี้ไว้ในก็ได้ลุงเอ้ยไว้ในก็ได้ เอาเข้าไว้ในก็ได้
เอาไปก่อนนะบ้านย่อก่อนเนาะ
อ่าป้าไว้นอก
เนาะเนาะ ได้บ่
อึบอึบ ได้บ่ได้บ่
เริ่มไม่ได้
เออได้อยู่หั่นดิ เออหั่นดิ มัดเอาหั่นแหละเนาะ
โดยมัดเอามัน
ได้มัดเอาพี่น้องเอ้ย
ได้เนาะ
แล้วซื้อเครื่องกับคุณว่าง
จัดหนักจัดเต็มอีกมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะรถเบาแซน
ได้ยับได้แล้ว
ลูกสาวใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นตั้งชื่อเพิ่นว่าเพิ่นเอ่อเพิ่นว่ามีอันมีบ่คือโมพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นออกรถมาแตะวิด
บ่ได้ซื้อซื้อมัดไว้เผื่อไว้
เพิ่นว่ามีอันขาวๆนะเพิ่นว่าคือกระโปรงเพิ่นได้ตั้งว่าเออให้เป็นลูกสาวซะเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เครื่องน้ำห่านอ้ายเพิ่นนี่ก็มีแต่แนวงามๆเนาะ
งามนะ
เฟอร์นิเจอร์อันนั่นข่อยอยากตั้งไว้ในครัวในเฮือนครัวเลยเฮ็ดเฮือนครัวคักๆบูกะโลเอาเฟอร์นิเจอร์นี่ไปตั้งโอ้ยเฮ็ดกินแล้วนั่งกินอยู่หั่นเลยเนาะ
คือ งาม งามครับ
คักเลย อันวาดฝันไว้ว่าอนาคต <laughs>
แล้วพอใช้นี่นะเนี่ยเนี่ยกระเป๋าเงินมานำนี่นะ
ฮะ กระเป๋าเงินมานำอยู่บ่แม่นเงินตัวเองพายเงินเพิ่น <laughs> มันเงินตัวเองมีฮอดอยู่สองแสนนี่จัก <laughs> เงินใช้ตัวเองยอดสองแสนได้เออเดี๋ยวหันมีแต่เงินเพิ่นเนาะ
มันใช่เจ้าของสองแสน
ใช้บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นเงินเฮา หือตกใจเบิด โอ้เรารับลูกค้า
ล้านแปดป่าวะจิ ล้านแปด
ล้านแปด งามได้พี่น้องไอ้ตู้กับข้าวเนาะ แนวอยู่แนวกินนี่เฮาใส่ไปหั่นน่ะแม่นแมงวันเข้าบ่ได้นะเนาะ
แม่นแม่นตัวนี้เชือกกันไป
อืมคักๆพี่น้องเอ้ย
คิดว่าที่เอา ไปได้ไรเนาะมีมีเตียงน้ำแน่หั่นนะ
อืมตอนแรกคิดยากอยู่แม่นบ่
คิดอยู่คิดอยู่เด็ก
บัดนี้ผู้เพิ่นเคยแก้เครื่องเพิ่นแฮ่งฮู้จักว่ะ
รู้จักวิธีอ่ะเขาขึ้นเนาะ
<laughs> ฮู้จักวิธีเอาขึ้น มีว่างๆอีกเด้แม่นกล่องแล้วได้อีกได้อค่ะเออ <laughs> ได้อยู่ได้อค่ะล่ะ
ได้อยู่เนี่ยเนาะ คิดว่าสิได้เข้าไปทางในพี่น้อง
เออคิดว่าสิได้เอาเข้าทางในอยู่ ยังมีว่างๆพอได้เมียนกล่องแล้วอยู่ได้อค่ะ เพิ่นแฮ่งเคยแก้ของหลายเนาะ เออ
ให้ทางร้านเพิ่นมัดให้เองหมดเลยเนาะ
โดย เพิ่นเคยมัดเครื่องอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็สิฮู้จักกว่าเฮา เคยมัดของใหญ่ เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าไปลุ้นกันว่าผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีในตู้กับข้าวหน่วยหนึงและก็เตียงหน่วยหนึงเนาะ
แม่น แม่นแล้วก็
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอีก
ไฟฟ้า แม่นว่าสิแวะแวะไปซื้อนี่แหละ
เอา เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยบ่หรือว่าเป็นโซลาร์เซลล์เป็นดอกไฟ
เป็นหลอกไฟเป็นหลอกไฟ ไฟโซลาร์เซลล์เนาะ
ดอกไฟโซลาร์เซลล์บ่โอ้
แม่นแม่น
โดยโดย
ไปเบิ่งว่ามันสิอยู่ในราคาประมาณเท่าใดแน่
อืมอ่าเดี๋ยวข่อยสิไปต่ออยู่พุ่นอีกจ้ะเนาะอยากฮู้คือกันได้ข่อยกะว่าราคาเท่าไหร่
ว่าสิว่า แต่ว่าราคามันแพง ลองเบิ่ง
ยังเทื่อมัน อยากได้ก็เบิ่งเบิ่งไว้นะหาเงินจุบก็เอาเทื่อละอันเทื่อไร
จะเสียบ่จิตอยู่ไส
โอ้อยู่หน้าบ้านก็มืดคืออยู่ <laughs> อยากได้อยู่ได้มันหาเงินยังหาเงินบ่ได้
เวลาเวลาเฮา เฮาน่ะบ่ได้มาบ้านเนาะเวลา
แม่นเมื่อใดเฮามาค่ำบ่สินะมันเปิดเองมันสิอ่ะอยากได้อยู่หั้นยังบ่ทันได้มีจักดอก
มันเปิดเองมันติ คือกัน อยู่เรือนก็เวลาเฮาบ่ได้อยู่อ่าอยู่เวลาเฮานอนนาเด้
แม่น
มืด
บางเทื่อเฮามาแต่เวียกค่ำจังซี่อ่าเฮามันก็เปิดไว้เองมันจังซี่นะเพราะมันมีแสงสว่างแน่สินะ
มันเนาะ แบบแบบนี้แน่เนาะมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ
แม่นี่แบบนี้นี่ แบบนี้นี่ก็แบบ อ่า แบบมีแฟนในโตะนี่เนาะ เออ
เอา
เอา
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
จ่ายเงินเพิ่นได้เนาะ
ล้านแปดเนาะ
แม่น
อ่าล้านแปดแสน
เพิ่นย้อนเตียงให้แล้วเดี๋ยวขับรถแล่นเลยนี่ห่วยเพิ่นแบกไม้คอดแล่นน้ำหลังเลยบ่จ่ายเงิน <laughs> เออ เอาวันนี้พี่น้องก็ไปเบิ่งพุ่นแหละเนาะ
อันนี้ก็คือว่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็เป็นเงินของทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
บองซื้อไผ โดยว่าแนวใดก็
อ่าบ่แสนกับบ่จิตก็ฮู้กันดีอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะคันสิบอกแบบเป็นๆเลยเดี๋ยว
โดย
เอฟ ซี เพิ่นสิ
บ่ได้รุ่นบ่
บ่จักว่าซื้อไปให้ผู้ใดเนาะ
โดย
แต่ก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นให้ทางอันน่ะบ่จิตเนาะอ่ากับบ่แสนนี่แหละบ่คำอ่าเป็นสะพานบุญให้ก็คือว่า
โดย
อ่าสิได้มอบให้กับทางเจ้าของร้านเพิ่นบัดนี้ก็ได้
อืม โดยล้านเป็ดเนาะ
ล้านแปดแสนพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเป็นเตียงนะซื้อมาแต่สวรรค์พุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าเตียงนี่ซื้อแต่เมื่อวานนี้เนาะ
ยังคอยว่าตอนแรกคอยว่าบ่แซนแก้เมื่อไว้เฮือนบ่ว่ะ
อ่าอุ่นใจเลยดิ
นอนอยู่ในรถเบิดคืนเลยนะบ่แม่นแล้วแต่ว่านอนในรถเบิดคืนเนี่ยบ่ลงก็เครือบ่แม่นแล้วว่ะ
คือบ่ลงจักเทื่อดิ
เอ๊ะเอ๊ะใจเยอะแน่เนาะ
<laughs> จำนอนในรถเบิดคืนนี่บ่แม่นแล้วว่ะตื่นเช้าว่ายังนอนอยู่ในรถอยู่นี่ว่ะ <laughs> นี่เท่าว่าเพิ่นบ่นักเองเนาะ
โอ๊ย การหน้าเจ้านั่น
โอกาสหน้าไว้โอซาธุ <laughs> เลย
การหน้าเด้อ
อ่าเพิ่นก็มัดคักอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ แน่นตึ้งๆบัด
อือ
บ่ต้องย้านว่าสิโยกเยก
แม่
<laughs>
เอาบ่ได้ไปทางทางยากปานใดดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ยากปานใดบ่ทางเพิ่น
ตามเส้นทางไปเลย
โอ้
อ่าได้อยู่
ผู้ใดเบิ่งคลิปแม่น้องอนนท์นี่รุ่นอยู่ได้นี่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็หลายครับเนาะ
เออ
ของวันนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โต๊ะอันโต๊ะนี่ก็แม่นอันนี้ก็แม่น
แม่นเบิดอันนี้ แม่นเบิดเลย
ยังสิมีไฟอีกพี่น้องเอ้ยดอดหนึงเพิ่นว่าเนาะ แน่นตึงๆ
เรียบร้อยแม่นบ่ โอเคโอเค
จ่ายเงินเพิ่นได้บัดนี้ยังบ่เรียบร้อยแต่เงินนะ
ล้านแปดเด้อเนาะ นำมากันเด้อเนาะ
โดยเช็คเบิ่งก่อนได้เนาะ
เบิ่งก่อน
<laughs> เพื่อความชัวร์
อ่าก็ดีนะ
โดยโดยขอบใจได้ๆเด้
โอ้ย หลายเด้อไป คือได้ใครมาเลย
อ
คือได้ใครมา
โดย
อ่าได้อยู่ได้อยู่
ได้
โอ้ดู
<laughs> เพิ่นก็บริการดีดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
การดีนี่นี่
บริการดีลีลอ
ครับผมได้ตั้งใจ
โดยโดยขอบใจได้เด้อ
อ่า
ไปบัดนี้เฮาเดินทางต่อโดย
ไป ไปอยู่ที่ห้างไฟฟ้าแบบนี้เราเลย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมากับมาต่อกัน อยู่ห้านขายไฟโซล่าเซลล์พี่น้องเอ้ย
หอดแล้วพี่น้องเลย
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
อ่าเป็นแบบไฟแบบไหนนี่ก็บ่เคยซื้อจักเทื่อเลย
มันมันเป็นหลอดไฟโซล่าบ่
แม่ น่าจะเป็นแบบนี้แหละมื้อนี้เนาะ
ใส่ในเฮือนบ่คืออยู่ในหน้าบ้าน
อ่ายันยันหน้าบ้าน
หน้าบ้านบ่หน้าบ้านเนี่ยเป็นตัวนี้แล้วนี่
นี่เนาะ
แม่น ตัวนี้แล้วนี่
เอาไปเด้อ เด้อบ่เฮานี่
โอ้ถอดเกิบได้เอาก็ว่า
อืมเอาอยู่ด้วยเนาะ
บ่เห็นบ่ลานพาเฮ็ดนะ
ได้แล้วนี่
<laughs> เข้าห้านปูกะโลทำไมเราถอดเกิบอะไร
อ่า
เออ
อันนี้แหละเนาะ
โดยภายหน้าบ้านอันนี้แหละ
อันนี้เท่าไหร่เนาะ หกแสนโอ
หก้แสนเก้าสิบพัน
หกแสนเก้าสิบพัน อืม เปิดนู่นเลยแล้วเนาะพี่น้องเนาะคงบ่ได้พี่น้องอันจองดอกเนาะ
หืม เพิ่นว่าอยากได้สองโหลดบ่ เฮาก็เอาตามงบเฮาหั้นแหละงบเฮาพอโหลดหนึ่งก็เอาโหลดหนึ่ง ดูว่าแล้วแต่วัดมันบ่ ตัวนี้ร้อยวัตต์
เออ
แม่ ร้อยวัตต์นี่อันนี้หกสิบวัตต์เด้ตัวนี้อาจสิถูกกว่าบ่จักเฮาก็สิเอาสองหลอดมันก็สิได้สองมุม อ่าถามเบิ่งเพิ่น
ตัวนี้เลยจ้ะ ห้าแสนเก้าป่ะ
อ๋อห้าแสนเก้า
นี่ห้าแสนเก้าเนาะ ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่สองอันอ่าถ้าว่าถ้าว่านั่นเฮาก็เอาราคานี้จังสิได้สองอันตามจุดประสงค์เพิ่น
เนาะได้อยู่
<laughs>
พอ คนละมุมเนาะ
อ๋อคนละมุมเด้เพราะว่าถ้าเอาเดียวมันก็ได้มุมเดียว
นี่
ถ้าภายหน้าบ้าน้
โอ นี่เนาะ
แม่นหกสิบวัตต์ คือ ความหุ่งแล้วก็ความหน้ากว้างของเพิ่นนั่นแหละการเก็บไฟแหละ
บ่เคยใช้จักเทื่อเลยก็เลยแบบว่า
อยู่หน้าก็แบบนี้แหละแต่ว่าแต่ว่าเอานี่แหละร้อยวัตต์อยู่หน้านะเบิดคืนนะกุ้มอยู่
อืม เก่งคักปานหยัง
แจ้งคักเบิดคืนเลยแต่ว่าตัวนี้ก็อาจสิประมาณฮอด
กะคักอยู่
ฮอดอยู่ดอกสี่โมงเช้า อาจสิฮอดอยู่
บ่มีหยังบ่บัดนี้เท่านี้ล่ะ
ก็มีจานมันหั่นเลย
บ่มีจานมันอีกแม่นบ่
เออจานนี่เด้มันต้องมีนี่เด้มันคู่กันนี่เด้
โอ้
ต้องมีเออ <laughs> ค่อย
โอ้คู่กัน บ่จ้า โดย
ค่อยก็บ่ได้จักหรอกค่อยเห็นน้ำหูปนี่
เอาเอาสองอันเด้อ นี่เนาะ
เลย
อ่าแม่นแล้วแม่นแล้ว
เอาหกสิบวัตต์
เอาตัวนี้เนาะ
เออผู้ใดเบิ่นมันแก้กล้องเลยนี่เป็นตัวอย่าง
อ๋อ แก้ตรงเลยเนาะ
<laughs> แก้กล้องใหม่ๆอยู่พี่เออนั่นตัวอย่างให้เบิ่งซื่อๆ
โอ้
โอ
เป็นแค่กล้อง้เลย อื หัว
อันนี้อันนี้บ่าวจิตเห็นบ่
สิได้มีความรู้แล้วพี่น้องบัด
เนาะข่อยบ่ได้จักแล้วข่อยเว้าตามเห็นรูปซื่อได้กี่นี่น่ะ
เออ
<laughs> คือต้องสิมีตามแผนสิดอกถ้าเป็นโซล่านะ
โอ้
เออ
เว้ากับผู้ใหญ่เพิ่นว่าเมื่อกี้ว่าอยู่ในประมาณ สี่แสนปลายเดี๋ยวนี้
อุ้ยอันนั้นแต่ปีกายนี่
ปีกายนี่เหรอ
แม่นเนาะ
แม่นในปีกายได้สี่แสนปลายน่ะได้ขึ้นแล้ว
อ่าสี่แสนปลาย
ขึ้นแล้วเนาะ
มันยังมันก็บ่ได้คือราคาเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ห้าแสนห้าแสนเก้าสิบเนาะ
เอาเครื่องมาจากโรงงานเลยก็ราคาขึ้นคือกัน
อาแซ
เออ
เออเฮาก็เข้าใจอยู่เพราะว่าเงินมันก็บูบๆวาบๆเนาะคือปีกายนี่ก็เงินราคาหนึ่งมาปีนี้ก็เงินราคาหนึ่ง
เรียบร้อยเนาะ นี่คือตั้งเรียบร้อยบ่
แม่นตั้งเรียบร้อย ตอนนี้ติดตั้งง่ายมีแต่ประกอบแล้วเลย
เอาซองเอา เอาซองเครื่องนี่บ่รุดให้บ่อ้าย
เอาเครื่องรถได้เลย
อ่าแค่นี้เสร็จเนาะ
เออ เออซองเครื่องรุดให้นะวะเนาะเออ เออมีการต่อรอง <laughs> โดยหากซื้อน้ำเพิ่นประจำอยู่พี่น้องเนาะมาซื้อน้ำเพิ่นเรื่อยอยู่
โอ้ แต่ว่าสายนี่ยาวจังเม็ดก่อน
ประมาณสองเมตร
ประมาณสองเมตร
สองเมตร
โอ้เติบหนึงเนาะยาวอยู่ครับ
โอ้ยหลายหลายหลายเติบอยู่ มัดสองเมตรนี่ก็มัดใส่เสาใส่หยังเนาะ ล้านปลายพี่น้องเอ้ยสองอัน
นะ
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ วัดไฟมันบ่ราคาแพง
แม่นแม่นขึ้นอยู่กับ ความแห้งของไฟ
เออความแรงของไฟ
มันจะสว่างบ่ครับมันแม่นแม่นบ่อ๋อสว่างแฮงสว่าง
คืออันนี้บัดหลอกเพิ่นก็น้อยแน่หน่อยนึงเนาะ
นอกนอนแล้วก็สว่างกับบ่แห้งสามร้อยสองร้อย
อ๋อ
อื มความสว่างของเพิ่นเนาะ
แต่ว่าอันนี้ก็ใครใครกลัวบ่มีเนาะ
แม่นให้กูบ่มีแล้วเราก็ได้สองมุมตัวนี้เราเลือกมัน เราก็เอาอิงตามงบเราแน่พี่น้องเอ้ย
ถือว่าเติมหนึงได้
อุ้ยดูแม่นแม่น
ห้าแสนเก้าเลยมันก็บ่ธรรมดา
ข่อยใช้อันร้อยวัตต์ก็ยังกุ้มเบิดคืนน่ะ
อืม
คืออันนี้นี่ พื้นที่กว้างเนาะ สามร้อยวัตต์สี่ร้อยวัตต์จังซี่นะตัวหลอดใหญ่นะห้าร้อย
จนแสบแสบตาพุ่นได้นี่เนาะ
แม่นแสบตาพุ่นเด้อนี่ตัวใหญ่ๆนะห้าร้อยวัตต์เลย
เลย
ช่วงสิไปไกลอยู่ตัวนั้นช่วงสิแบบหลายเมตรอยู่ ถ้าว่าใช้แบบใต้น้ำครอบครัวเฮาสิ สามสี่เมตรนี่เอาตัวนี้ก็โอเคอยู่เนาะ
รุ่นชมน้ำกันพี่น้องเอ้ย
โดยไผเด้สิเป็นผู้โชคดีเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ โอ้ผู้ใด
สะอ่อนเราเลย <laughs> ไฟก็สองดอก
หลายอย่างอยู่ติ
อ่าตู้กับข้าวอีกเนาะแล้วก็ ตู้นั่งพร้อมไอ้โต๊ะนั่งเนาะโต๊ะนั่งพี่น้องเอ้ยเบ้า เบ้ายาวไปเลยว่าตู้กับ
เออ
นั่นเป็นอันเดียวกัน <laughs> เลย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าเตียงเตียง
ทดลองเบิ่งก่อนเตียงเนาะเตียง
อ่าโมเมนโต๊ะเนาะอืม
ได้บ่เนาะ
ได้บ่เนาะ ฮึบโอเค
เออเราต้องเปิดเอา
อ่ะรวมเลยเลยแล้วก็เอ่อเพิ่นสิว่าจังไดต่อใดเนาะ
โดย เพิ่นว่ารุดให้อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ทวงเลยทวงเลยอย่ามาลืมเลย
อย่าลืมเด้
<laughs> อย่าลืมเลย
เดี๋ยวพอดีเลยเนาะ
เออ
นี่ไว้สำหรับ
โอ้ย สีนี่สีนี่ก็คักเลยนะว่าจิต
เอาไว้หน้าบ้านหน้าห้านเนาะ
แม่น
อะไรก็นี่บ่
หน้าบ้านไปนี่ ตัวนี้ไป
อ่าสามร้อยวัตต์รวมเก้าแสนเก้า
โอ้ แบบติดตั้งเลยตัวนี้เนาะ
พันกว่าคนแน่นี่เนาะ
เออแบบแบบอยู่ในนี่เลย
อืม
มีจานเพิ่นอยู่ในนี่เลยพร้อม
คัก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 พี่น้องเลย
กับหลอดไฟ แต่ไปซี่นี่โอ้คักเลยหลอดไฟเพิ่นนั่นเด้อ อืม
เดี๋ยวนั่นก็คักเลยเห็นบ่
โอ้เป็นดอดนะเนาะ เออแบบนั้นก็คักเลยพี่น้อง
เฉพาะแสงแดดโดยตรงเลยเนาะ
แม่น คุ้มเบิดคืนเลยนะ
อันนี้นะบ่แสนเพิ่นจะซื้อด้วยเนาะ
แม่นเพิ่นซื้อเรื่อยอยู่
แต่ว่าทางบ่จิเองบัดบ่ได้ค่อยสามารถซื้อก็เลย อ่าบ่ค่อยจักปานใด
แต่ว่าอาจสิบ่อาจสิบ่กุ้มเบิดคืนเนาะ
อืมแต่ก็ถือว่า
เพราะว่ามัน วัดมันน้อยพี่น้องเอ้ย
พุ่มขึ้นขึ้นกันสิบสิบห้าสิบสองชั่วโมงเลย
บ่
สิบห้าสิบสองชั่วโมง
เอ็น
คุ้มคือกัน
โอ้ก็เบิดคืนนะซะเนาะ <laughs> เพียงแต่ว่ามันสิบ่โฮงเฮงไปไกลใช่บ่
เพียงแต่ว่าไฟเฮาเนาะ
ความแห้งมันจะหมูแห้งต่ำกว่าร้อยวัตต์สองร้อยวัตต์
มัน มันจะเป็นแบบว่า โตผู้น้อยแต่ก็บ่สู้กับผู้ใหญ่แบบนี้หั่นนืะ
อ มจะมาเปรียบเทียบกันเนาะ โอ้ถ้าว่ากุ้มเบิดคืนก็โอเคอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าไฟเพิ่นซื่อๆเนาะความหงของไฟซื่อ
ก็พอเฮาเฮ็ด ไว้สำหรับหน้าบ้านธรรมดานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
ๆแม่นโอเคอยู่ แต่ดอดไฟเฮาเองเฮาไต่ก็ยังบ่ได้หุงไกลพอปานใดเดะ
บริเวณเนาะ
แม่นบริเวณ สามสี่ เมตรนะ
อ๋อดู
โอเคสองหลอดพี่น้องเอ้ย
ทองเลยพี่น้อง
สองหลอดเลย
อ่ะ
อ๋อ
อย่างนี้จากจากหาแสนเก้า
ฮะ รุ่นให้สี่สิบเนาะยังเหลืออยู่ห้าแสนห้า พอดีเป็นเท่าไรรวมมึงอยู่เจ้า หนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งแสนบ่
แม่น
โดย
หนึ่งล้านหนึ่งแสนถ้วนบ่โอ้โดย
รุ่นให้สี่สิบเอ่อพอดีเก้าสิบพัน แปดสิบพันเนาะแปดสิบพัน อันรุ่นให้
อ่าพี่น้องเอ้ย
หลอดละ ห้าแสนห้าสิบห้าพันพี่น้องเอ้ย
รับประกันอยู่หกเดือนกรณีบ่แตก
หกเดือนบ่
โอ
ถ้ามันบ่หุ่งเลยปัญหามีปัญหาเอามาให้เพิ่นคืนได้แต่มันแตกแล้วนะครับรับประกัน
้ อ๋อ
ถ้ามันแตกมัน
บ่รับประกัน
บ่รับผิดชอบเนาะ ถ้าหากว่าเราไปใช้ได้มันมีปัญหาคือ
<laughs> มันบ่ฮงบ่หยังสิบ่
มันบ่หุ่งอะไรครับแม่นเอามาเอามาให้
อ๋อรับประกันหกเดือนเนาะ โดย
เก้าสิบสิบเอ็ด ไป
เช็คเบิ่งเพื่อความชัวร์เนาะ
โอเคฮะ
อ่า
เช่นบ่
นั่นแหละ
เฮาบ่จิตเขียนข้างซ้ายบ่
ทางหัว
ข้างขวาเนาะข้างขวาเนาะ <laughs> ก็ยืนอยู่ฝั่งนี้เห็นเป็นข้างซ้าย เออโอเค
หาอะไรเอาเอาบินมานำ
โดย
โอ้เอา
อ๋อถ้าว่าเมื่อถ้าว่ามันมีปัญหาอ๋อต้องเก็บบิลไว้ดีๆเนาะ
นั่นแหละ
โอ้โดยโดย
เอาคือสิประมาณนี้ฮะขอบใจเด้อ
ขอบใจหลายๆได้เด้อโดย
ไปไป
โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยมิแต่ว่าไปรุ่นเบิ่งเนาะมาผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีรุ่นทั้งอ่าซ่องเบาจิตเบาแสนเด้อพี่น้องเอ้ยแม่น้องอนนท์อาจจะบ่ได้ถ่ายน้ำเพิ่นเพราะว่าอาจจะเป็นมือกล้องให้เพิ่นเนาะ อ่าแม่น้องอนนท์ก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้เลยเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะพบพ้อกันใหม่โดยคลิปนี้ก็ล่ำลาไปแล้วขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่น้องอนนท์เนาะเฮ็ดคลิปต่อไปให้อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดี